หนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่กระแสมาแรงมากๆในประเทศไทยบ้านเราครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota Yaris Cross ที่เป็นโฉมที่จะทำการตลาดในอาเซียนครับ รวมถึงประเทศไทยด้วยครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับ หรือว่าวันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับ Toyota Yaris Cross มีการเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละฮะคุณผู้ชมจะเป็นโฉมเดียวกันกับที่จะมาทำการตลาดในประเทศไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมขอหมายเหตุไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยครับถึงจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าฟีเจอร์แล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ แน่นอนละรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เครื่องยนต์ครับก็จะเหมือนกันด้วยครับคุณผู้ชมอาจจะต่างกันที่ออปชันเนาะเราอาจจะต้องมารอรุ้นอีกทีครับว่าทาง Toyota Motor ประเทศไทยจะอัดออปชันใดๆเข้ามาใส่กับ Toyota Yaris Cross คันนี้บ้าง แอบใบ้นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมจากการคาดการณ์ของสื่อยานยนต์ในประเทศเราครับ Yaris Cross คันนี้ครับต้องมีออปชันไม่ต่ำกว่า Toyota Yaris Ativ อย่างแน่นอนครับ มาครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เรื่องแรกของเจ้า Toyota Yaris Cross คันนี้ครับ นั่นก็คือทางด้านขุมกำลังที่น่าสนใจไม่น้อยครับ รถยนต์คันขนาดนี้ครับ แน่นอนละเครื่องยนต์มันต้อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขึ้นไปครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี ครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แบบขับเคลื่อนล้อหน้าครับคุณผู้ชม ถ้าเข้ามาไทยนะฮะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชมในยุคสมัยนี้บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมแล้วครับ กลับกันครับที่ต่างประเทศไม่ว่าจะอินโดนีเซียหรืออินเดียครับคุณผู้ชมเกียร์ธรรมดานี่ยังขายดีอยู่เลยนะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับบ้านเราพอสมควรครับ อีกหนึ่งเครื่องยนต์ครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดนั่นเองครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์ตัวนี้ครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ การทำงานของเครื่องยนต์จะจับคู่กับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลัง เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ พ่วงด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ครับ คุ้นๆไหมครับคุณผู้ชมก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินธรรมดาตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Toyota Veloz ในประเทศไทยบ้านเรานั่นเองครับคุณผู้ชม และนอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกจากเครื่องยนต์ไฮบริดนี้ครับ มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาครับสำหรับเครื่องยนต์ e-Smart Hybrid ครับ e-Smart Hybrid ครับคุณผู้ชมกำลังจะมีการเปิดตัวและก็ทำการตลาดในประเทศไทยเหมือนกันนะครับในช่วงไตรมาสที่ สาม หรือไตรมาสที่ สี่ ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ เครื่องยนต์ e-Smart Hybrid จะถูกนำมาใส่กับ Toyota Yaris Ativ แต่ Toyota Yaris Cross คันนี้ครับถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ แต่อาจจะไม่ได้มาในช่วงเปิดตัวนั่นเองครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะงงนะครับ e-Smart Hybrid ของ Toyota คืออะไร e-Smart Hybrid ของ Toyota ครับ ผมอยากให้มองง่ายๆ นั่นก็คือเครื่องยนต์ e-Power ของ Nissan นั่นเองครับ ระบบการทำงานแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับคุณผู้ชม แค่เป็นของค่าย Toyota เท่านั้นครับ พวกเครื่องยนต์ e-Smart หรือเครื่องยนต์ e-Power พวกนี้ครับ มันก็คือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ไฮบริดรูปแบบหนึ่งนั่นเอง เวลาประเทศไทยเราเสียภาษีครับ เราก็จะเสียภาษีเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับคุณผู้ชม ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ Toyota Yaris Cross คันนี้ครับคุณผู้ชม เป็นพื้นฐานรถใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่พื้นฐานเดียวกันกับ Toyota Yaris Cross ของญี่ปุ่นนะครับ Toyota Yaris Cross ที่จะขายในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยครับ จะเป็นพื้นฐานแบบ ดี เอ็น จี เอ นั่นเองครับคุณผู้ชม ในเรื่อง position ทางการตลาดครับ แน่นอนแหละฮะ คงไม่ได้เปิดตัวมาทับลายกับ Toyota Corolla Cross ซึ่งเป็นพี่ชายของเขานะครับ Toyota Yaris Cross คันนี้ครับ จะถูกวางตำแหน่งทางการตลาดต่ำกว่า Toyota Corolla Cross นั่นเองครับคุณผู้ชมก็คือเป็นน้องเล็กกว่า ถามว่าท้าชนใครก็อาจจะไปท้าชนตรงๆกับทาง Honda WR-V นะครับ แต่ในด้านของราคาเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับทาง Honda WR-V นะครับ แต่ออปชันแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ อาจจะมีมากกว่านั่นเองครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารใดๆเกี่ยวกับ Toyota Yaris Cross คันนี้อัปเดตขึ้นมาครับ เดี๋ยวทาง Autolism ของเราจัดคลิปให้แบบเบิ่มๆอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับที่ Autolism ข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์จะพร้อมเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันเลยครับ